ครับทางขึ้นเขื่อนพลวงนะครับ หลังจากออกจิกกสึคาเฟ่แอนด์บิสโตร มหากรุง CHANNEL สงกรานต์ สิบสี่ เมษายน หกหกปีนี้ก็มาพามาที่
อุ้ยสวยพี่
เขื่อนไม่ไทยภาพก็เลย อ่า เขื่อน นี่นะฮะ พลวงครับผม เดี๋ยวผมก็จะพาดูนะครับ บรรยากาศเขื่อน เออนี่ต้องใส่ ขึ้นเกียร์ L นะดูละดูท่าละ เนี่ยสวยงามนะครับเป็นจุด ท่องเที่ยวจุดหนึ่งเลย นี่นะครับ เขื่อนพลวง
ใช้ให้ใช้เกียร์ต่ำ
ใช้เกียร์ต่ำถูกต้องมันมันสูง น่าจะต้องเป็นเกียร์ L เลยแหละฮะ <laughs> นี่เกียร์ D ธรรมดานะฮะ อ่าเรามาว่ากัน อ่า นี่นะครับผม ขี้เกียจมา
กล้าขึ้นปะ
ฮะ
กล้าขึ้น
อ่าพาชมนะฮะ ขออนุญาตพาชม เอ่อสามห่วงครับวันนี้นะครับผมขึ้นมาน้อมนมัสการ เขื่อนเขาคิชฌกูฏนะครับ จันทบุรี วันนี้นะครับวันสงกรานต์ สิบสี่ เมษายน สองห้าหกหก ครับผม ก็ถือโอกาสมา ชมเขื่อนพลวงนะฮะซึ่งมีทัศนียภาพสวยงาม มีคำเตือนว่าขึ้นนี้เหมือนกับขึ้นภูเขานะครับต้องใช้เกียร์ L ครับผม เพราะฉะนั้น ก็อาศัย อ่าตรงนี้เราจะเปิดไฟเลี้ยวนิดนึงนะฮะ เขาจะลงไหม โอเคขอทางเขานะ ซ้ายมือนี่ขึ้นคิชฌกูฏทางนี้เลยนะครับผม เนี่ยที่เขาลงมานะฮะแต่ว่า
สวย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 
เพิ่งนมัสการผ่านไป
สวยงามสวยงาม
ครับนี่ฮะมาถึงแล้วครับเขื่อนพลวง ทัศนียภาพสวยงามครับตามท้องเรื่อง เดี๋ยวเราจะถอยหลังนิดนึงนะเพื่อได้ มาลองมาด้วย โอเคไม่เป็นไร อ่าให้ค่ะ ให้ก็จัดตรงนี้แหละ อ่า เอาละ